ไม่ขอตอบโต้ผิด แต่จะขอยึดพระเจ้าไว้มั่น เชื่อมั่นในพลังคุณงามความดี เดินหน้าต่อไป ในการทำความดี วันนี้เรามีพระเจ้า ความสามารถของเรามาจากพระองค์ที่ให้เราทำทุกสิ่งได้ แผนการชีวิตของเรามีพระเจ้าค้ำประกัน ที่พระองค์จะทำให้สำเร็จ เรื่องนึกถึงแผนการชีวิตท่าน แผนการเรียน แผนการทำงาน โปรเจกต์ปีหน้า ทุกแผนการพระเจ้าจะค้ำประกันนำพาจนท่านบรรลุความสำเร็จ และบอกพระเจ้าท่านเชื่อในผลลัพธ์ ท่านกำลังเดินไปสู่ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่ดีงาม ผลลัพธ์ที่มีคุณค่า ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ ผลลัพธ์นี้มีไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วในองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อเราตั้งใจมุ่งมั่นเดินไป เราจะรับผลสำเร็จ พระเจ้าของเราไม่เคยหลับไหล ไม่เคยหลงลืมเรา เราเชื่อในพระองค์ บอกพระเจ้าด้วยกัน บอกพระองค์ผ่านเพลงนี้
He is a living God. Yes, God, you are here, moving in our midst.
เอเมน เอเมน
I will worship you, Lord.
จะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เอเมน เอเมน
ทางเดียวที่ทรงอาสาจะรักษาสัญญาทรงมาในความมืดพระเจ้านามผู้ซึ่งเราเป็น
ซึ่งเราเป็น
เป็นทางเดียวที่ทรงอาสาจะ
อาสาจะ
รักษาสัญญาทรงมาในความมืด
รักษาสัญญาสมาในความ พระเจ้านามซึ่งเราเป็นเชื่อพระเจ้า
พระเจ้า นามผู้ซึ่งเรา You are here.
บอกพระองค์ว่าเราวางใจพระองค์
ทรงเข้ามาทรง
พระองค์อยู่กับเราทุกคนแล้ว โปรดสัมผัสโปรดแตะต้องหัวใจทุกคนไม่ว่าเขาจะมาเป็นครั้งแรกก็ตามทีเถิด พระเจ้าข้า
ทรง
รักษาด วงใจ นมัสการ นมัสการ ชีวิตข้า นมัสการ นมัสการยกเสียงขึ้นถวายต่อพระเจ้า ฟื้นชีวิตภายใน นมัสการ นมัสการ ทางเดียวที่ทรงอัศจรรย์รักษาสัญญาส่งมาในความมืดพระเจ้า นามผู้ซึ่งเราเป็น ทางเดียวที่ทรงอัศจรรย์รักษาสัญญาส่งมาในความมืดพระเจ้านามผู้ซึ่งเราเป็น เราเป็นพระเจ้าของเรา ทรงอัศจรรย์รักษาสัญญาส่งมาในความมืดพระเจ้านามผู้ซึ่งเราเป็น เอเมนพระเจ้าเป็นทางเดียว พระองค์อัศจรรย์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราขอเชื่อวางใจพระองค์ มอบปัญหาชีวิตมอบทุกปัญหาไว้กับพระเจ้าพระองค์จะทำให้สำเร็จพระองค์เจ้าข้าจงร้องด้วยความเชื่อบอกพระเจ้า เอเมนเอเมนเอเมน พระเจ้าของข้า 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 พระเจ้าของข้าแด่พระเจ้า ของข้าแด่พระเจ้า พระเจ้าของข้า แด่พระเจ้าของข้า เอเมนเอเมนขอทรงสดับเสียงร้องของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอทรงสดับพระเยซูเจ้า แต่ไม่เป็นดังที่หวังเราอย่าหวั่นไหวทรงไม่เคยทิ้งไม่เคยทิ้งเราไปทรงไม่เคยทิ้งไม่เคยทิ้งเราร้องด้วยความเชื่อ มองไม่เห็นพระองค์เตือน แต่ไม่เป็นดังที่หวังเราอย่าหวั่นไหว ทรงไม่เคยทิ้ง ไม่เคยทิ้ง ไม่เคยทิ้งเราไป มองไม่เห็นเอเมนเอเมน แต่ไม่เป็นดังที่หวังเราอย่าหวั่นไหวทรงไม่เคยทิ้งไม่เคยทิ้งเราไปทรงไม่เคยทิ้งไม่เคยทิ้ง เอเมนเอเมน บอกพระเจ้าเราเชื่อพระเจ้าเราเชื่อพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอเมนเอเมนเอเมน เอเมนเอเมนระหว่างพี่น้องร้องอยู่ คิดถึงปัญหาบางอย่างของท่าน ยกขึ้นมาบอกพระเจ้าเขาจะวางใจพระองค์พระองค์จะไม่ทิ้งเราไปแม้เรามองไม่เห็นแต่พระเจ้าอยู่กับเราพระองค์จะทำให้สำเร็จเราเชื่อ เราเชื่อฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอเมนเอเมน เอเมนเอเมนเอเมน แด่พระองค์ แด่พระองค์พระเจ้าข้า ขอยังเป็นเวลาที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้ามาเฝ้าพระองค์
บางครั้งมองไม่เห็นเราเคลื่อนอยู่ แม้ไม่
ขอถวายแด่พระเจ้าซึ่งความเชื่อความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม
ไม่เคยทิ้งเราไป
ถวายแด่พระองค์ซึ่งความเชื่อความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์ผู้ทรงพระชนจะทอดพระเนตร ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ไม่เคยทิ้งเราไป
เอเมน พระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นี่ ทรงทอดพระเนตรทุกจิตใจ ทรงเห็นทุกคน เมื่อท่านเปิดใจออก เปิดชีวิตออกพระองค์จะเสด็จเข้าไป ไปอยู่กับท่าน ไปร่วมชีวิตกับท่าน พระองค์จะนำความรัก นำความดี นำพลังฤทธิเดชและชัยชนะไปสู่ชีวิตของท่าน ขอเพียงวันนี้เปิดใจเชื่อพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นคุณงามความดีล้ำเลิศผู้ทรงดีแท้จริงแท้งามแท้ พระผู้สร้างแต่องค์เดียวของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทั้งสิ้น วันนี้เราขอยกจิตใจขึ้น ยกจิตวิญญาณขึ้น ยกร่างกายขึ้นถวายเป็นเครื่องบูชานมัสการพระองค์ ยิ่งกว่าดอกไม้หรือธูปเทียนหรือเครื่องหอมใดๆ คือชีวิตของข้าพระองค์หลายที่นำมามอบถวายแด่พระเจ้า ผู้ทรงพระชน เข้ามาเถิดพี่น้องที่รักยิ่ง มาให้ถึงที่ประทับของพระเจ้า พระองค์อยู่ที่นี่แล้ว ทรงอยู่กับเรา